นะและแน่นอนนะครับปัญหาฮาร์มอนิกนะครับท่านเห็นเรื่องความร้อนอะไรทั้งหลายแหล่นะครับสุดท้ายนะครับนะท่านมองไปถึงเรื่องค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าได้เลย นะครับถ้านะครับหม้อแปลงท่านร้อนเป็น100 องศา นะครับหม้อแปลง2 เมตร3 เมตรตัวเป็น 2-3 เมตรนะครับ2 เมตรนะครับเหล็กกี่ตันนะครับแล้วมันร้อนมาเป็น100 องศาท่านว่าค่าไฟหรือพลังงานกำลังงานที่ใช้ให้มันร้อนขนาดนี้เท่าไหร่นะครับสายแคปมอเตอร์นะเหล่านี้นะครับ ถ้ามีปัญหาฮาร์มอนิกเยอะมันก็มาฟ้องที่ค่าใช้จ่ายเหมือนกัน นะครับค่าไฟท่านจะสูงขึ้นนะครับณเบื้องต้นนะครับนะฮะ อะไรเป็นตัวกำเนิดปัญหาฮาร์มอนิกนะครับนะต้องเรียนงี้ฮะเครื่องจักรนะครับสมัยใหม่นะครับนะทุกชนิดนะฮะที่มี PLC ที่มีตัว Servo Drive ไม่ว่าจะ AC DC ทั้งหลายแหล่นะครับรวมถึงนะฮะพวก ไอ้นะครับไอ้เตาหลอมอุปกรณ์ให้ความร้อนที่ใช้ความถี่สูงนะที่มีการแปลงจาก 50 เฮิรตซ์เป็นความถี่สูงหรือแม้กระทั่งนะครับไอ้ตัวนะครับบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์หลอดตะเกียบ นะครับเหล่านี้นะครับสร้างกระแสฮาร์มอนิกเข้ามานะครับและในขณะเดียวกันนะครับไอ้พวกนี้สร้างปัญหาฮาร์มอนิกเข้ากับระบบไฟฟ้านะครับ ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นในระบบไฟฟ้าแล้วก็จะส่งผลย้อนกลับไปให้ทุกตัว นะครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยนะฮะมันใช้ระบบไฟฟ้าเดียวกัน ตัวหนึ่งเป็นตัวสร้างนะครับเอามาวางที่ center นะครับแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นที่ตัวไอ้ main MDB เนี่ยมันก็จะกระจายไปทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะ ทั้งสร้างทั้งรับปัญหาทั้งในเครื่องจักรนะครับ ในสไลด์นี้นะครับนะฮะผมก็จะนะ วิเคราะห์ให้ดูว่านะครับเวลาที่มันมีนะครับปัญหาฮาร์มอนิกแล้วเนี่ยนะครับนะคือต้องเรียนอย่างนี้ฮะบางทีเราไปพูดคุยกับทางผู้บริหารนะครับก็ต้องถามว่าปัญหาฮาร์มอนิกแล้วไง นะครับก็คือมันมีปัญหาแล้วเป็นยังไงนะครับบางทีเราก็ต้องนะครับให้เห็นว่า ในสไลด์นี้นะครับเวลามีปัญหาฮาร์มอนิกเนี่ยมันสะท้อนที่ค่าไฟฟ้า นะครับในหลาย ๆ ที่ที่ผมได้ไปมีโอกาสไปวิเคราะห์นะครับนะหลาย ๆ ที่เนี่ยนะปัญหาฮาร์มอนิกทำให้ค่าไฟฟ้านะครับขึ้นหลาย ๆ แสนบาท โดยที่ไม่รู้ตัวแต่ที่จริงนะมันวิเคราะห์ย้อนกลับมาได้นะครับถ้ามีการตรวจวัดว่าปริมาณฮาร์มอนิกในระบบท่านมีกี่แอมป์นะครับ power factor เป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะย้อนมาได้ถึงว่าหม้อแปลงท่าน loss จากฮาร์มอนิกไปกี่วัตต์ในสาย loss ไปกี่วัตต์มันคำนวณย้อนได้หมดนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะก็คือนะฮะในค่าไฟฟ้าของท่านเนี่ยนะครับก็จะมีกำลังงานไฟฟ้าที่ใช้จริง นะครับแล้วนะฮะถ้านะครับในระบบท่านมีปัญหาเรื่องฮาร์มอนิกนะครับนะฮาร์มอนิก loss ในหม้อแปลงท่านจะสูงขึ้น นะครับมันจะฟ้องที่อะไรฟ้องที่อุณหภูมิหม้อแปลงเลย นะครับนะฮะมันมีหลายๆครั้งที่ท่านดูนะฮะว่าหม้อแปลง2ลูกจ่ายโหลดเท่ากันนะจ่าย VA เท่ากันจ่ายวัตต์เท่ากันไอ้ลูกหนึ่งเย็นอีกลูกหนึ่งร้อนอุณหภูมิไม่เท่ากันมีนะฮะนะครับไอ้ลูกที่ร้อนหนักๆนะครับสันนิษฐานได้เลยว่ามันเกิดจากไอ้ฮาร์มอนิกเนี่ยมันเยอะนะครับ นะ ถัดมานะครับสายตัวนำนะครับสายตัวนำสายไฟฟ้านี่แหละนะครับถ้านะฮะสายตัวนำนั้นนะครับนะฮะ carry เฉพาะกระแส 50 เฮิรตซ์กับสายตัวนำนั้น carry กระแสที่มากกว่า 50 เฮิรตซ์ด้วยนะครับผลของ skin effect จะทำให้ความต้านทานของสายเนี่ยมันสูงขึ้นพอความต้านทานสายสูงขึ้นที่กระแสเท่ากันนะฮะ I square R หรือว่า loss power loss ในสายนะครับมันก็จะเยอะตามนะครับนะหลายๆท่านอาจจะมองว่านะครับ loss ในสายเนื่องจากฮาร์โมนิกมันก็น่าจะไม่เท่าไหร่นะครับท่านต้องนึกว่าสายยกตัวอย่างเช่น300
ทำงานอยู่ครับ
square มิลท่านเดินไปสัก200 เมตร
ผมทำงานอยู่ครับ
นะครับแล้วอุณหภูมิขึ้น 10 องศานะครับลองจินตนาการว่ามันใช้
ไม่ว่าง
power เท่าไหร่ที่ทำให้สายทองแดง300 square 4 เส้นเดินไป200 เมตรนะครับหลายกิโลวัตต์นะครับ แล้วเป็นกิโลวัตต์ตรงนั้นคิดเป็นเงินมาเนี่ยนะ1กิโลวัตต์ปีก็หลายหมื่นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะ รวมถึงใน cap bank ด้วยนะครับนะพอ harmonic loss ใน cap bank นี่ก็คือนะครับ cap ปกตินะครับอยู่ ambient เนี่ยไม่ควรจะเกิน 40 องศา ถ้ามันขึ้นไป 60 องศา นะครับแล้ว cap bank ท่านใช้เป็นตับเลย นะครับ loss ใน cap bank ก็คิดเป็นเงินได้ นะครับนี่ยังไม่นับว่ามันจะเสียเร็วด้วยนะครับนะถัดมามอเตอร์ นะครับ นะมอเตอร์เป็นอย่างนี้ฮะก็คือปกติเนี่ยถ้าเราต่อสายมอเตอร์3เฟสเฟส A B C สมมุตินะเป็น positive frequency ก็จะหมุนไปด้านหนึ่ง นะครับถ้ามันมีฮาร์โมนิกในส่วนประกอบของความถี่ที่มันเป็น negative sequence นะครับยกตัวอย่างคือฮาร์โมนิกที่ 5 กับ 11 เนี่ยนะเดี๋ยวจะชี้ให้ดูเนี่ยนะครับ negative sequence คืออะไรนะครับมันเหมือนกับเรียงป้อนแรงดัน CBA ให้กับมอเตอร์ลูกนั้น เพราะฉะนั้นนะฮะใน 50 เฮิร์ตซ์สั่งหมุนไป positive ไอฮาร์โมนิกที่เกิดขึ้นมันจะสั่งต้าน เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนเป็นอะไรฮะเป็น torque ที่ต้านกับมอเตอร์ไว้ตลอดเวลา นะครับก็เหมือนกับมอเตอร์ท่านฝืดโดยไฟฟ้าที่ไปต้าน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านก็ต้องเสียกำลังในมอเตอร์ไปโดยที่ไม่ได้เกิดงาน นะนอกจากนั้นนะครับทั้งหลายแหล่นะครับถ้าอยู่ในอาคารหรืออยู่ในนะ สำนักงานที่มีระบบปรับอากาศ นะครับ นะฮะเครื่องปรับอากาศท่านจะต้องทำงานหนักขึ้น นะครับนะทำงานหนักขึ้นเดี๋ยวจะมีการคำนวณว่ามันหนักขึ้นกี่เท่านะครับนะเหล่านี้นะครับก็จะเห็นว่าโอเคนี่คือค่าไฟฟ้าแล้ว นะครับก็คือนะมันก็มีผลทำให้นะครับค่าไฟฟ้าเนี่ยแพงขึ้นนอกจากนั้นนะครับนะฮะ ในระบบที่มันมีนะครับฮาร์โมนิกเยอะๆนะครับ นะหลายๆที่นะครับหรือแทบจะทุกที่เลยท่านใช้ cap bank ไม่ได้นะครับ ถ้าฮาร์โมนิกเยอะจัดๆนะครับท่านใส่ cap bank ไปนะครับนะถ้าโชคดีมันก็อยู่ได้อาจจะเป็นเดือน นะครับแต่ถ้าโชคร้ายนะครับมันก็ตูมต่อหน้าท่านเห็นเลย นะครับมีโรงงานหลายๆโรงงานนะฮะต้องขออนุญาตนะฮะในอย่างอุตสาหกรรมอาหารนี่อาจจะยังไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่นะแต่อุตสาหกรรมยกตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมน้ำตาลนะฮะอุตสาหกรรมน้ำตาลนี่จะใช้มอเตอร์ใช้ DC drive ใช้ AC drive เยอะมากตั้งแต่อะไรนะบดอ้อยเข้ามานะครับปั่นให้มันแห้ง นะครับมอเตอร์แล้วก็ไดเยอะๆมากๆนะครับในโรงงานน้ำตาลหลายๆโรงไม่ใส่ cap bank นะครับ คือใส่ไม่ได้ นะครับนะฮะจากที่ไปประสบได้ไปช่วยไปแก้ไขได้บ้างเนี่ยมันก็คือนะฮะ ติด cap bank กับ หม้อแปลงลูกที่จ่ายกับไอ้หม้อปั่น นะครับ พอติดปุ๊บอยู่ไปได้2วันระเบิดนะครับก็มีการเคลมกันนะครับซัพพลายเออร์ก็เอาชุดใหม่มาเปลี่ยนเสร็จนะครับอยู่ได้อีก2วันระเบิดอีก นะครับเรียกมาเปลี่ยนเจ้าของโรงน้ำตาลก็เรียกมาเปลี่ยนอีกไม่มาแล้วครับ ตังก็ไม่เก็บ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ติดเลย นะครับเดี๋ยวผมจะมีรูปผลการตรวจวัดว่าทำไมมันถึงติดไม่ได้นะครับนะฮะ แต่มันมีทางแก้ไขนะครับมีทางแก้ไขอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับนะ ในสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นให้เห็นในภาพที่ว่าเป็นค่าใช้จ่ายทางอ้อมนะครับเวลาที่มันเกิดปัญหาฮาร์มอนิกมานะครับก็คือนะฮะ เอาเรื่องระบบไฟฟ้าก่อนแล้วกันนะครับระบบไฟฟ้านะครับนะในเคสที่นะครับท่านมีปัญหาฮาร์มอนิกในระบบนะฮะค่อนข้างรุนแรงเนี่ยนะครับนะพิกัดไฟฟ้าที่ท่านใช้ท่านจะใช้ได้ไม่เต็มที่นะยกตัวอย่างอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ผมยกตัวอย่างว่านะฮะหม้อแปลงลูกเมื่อกี้เนี่ยนะฮะทำงานประมาณ 50% โหลดประมาณ 50% เองนะฮะอุณหภูมิขึ้นไป100เกือบ120 องศาที่แกนที่ลวด นะหม้อแปลงอุณหภูมิ 120 องศาท่านกล้าใช้เพิ่มไหม กล้าโหลดมันเพิ่มไหมครับ 120 องศาเนี่ยนะไปวัดเทอร์โมเมตรสแกนมาใน 120 เลย ทำใช้งานโหลดครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งเดียวแต่ครึ่งหนึ่งนั้นนะครับเป็นโหลดฮาร์มอนิกทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่เจอก็คือนะครับหม้อแปลงหรือระบบท่านออกแบบสำหรับ 2,000 kVA แต่ท่านใช้ได้แค่1,000 เดียว นะครับนั่นหมายความว่าถ้าท่านจะใช้งานระบบไฟฟ้าเพิ่มนะครับมันมี2ทางเลือกถ้าท่านไม่แก้ปัญหาฮาร์มอนิกออกไปท่านก็จะต้องอะไรนะ ลงทุนใหม่ นะก็คือจะแก้หรือจะสู้ นะถ้าสู้ท่านก็ลงหม้อแปลงใหม่ ลงระบบใหม่ไปนะครับแต่ถ้าแก้ก็ 2,000 นั้นก็ใช้ได้เต็มๆไปนะครับนะ พอปัญหานะฮะระบบไฟฟ้านอกจากนั้นเนี่ยนะฮะการที่ใช้เต็มพิกัดไม่ได้นะครับ นะอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ตอนต้นนะฮะก็คือปัญหาฮาร์มอนิกมันว่ากันที่ความร้อนก่อน นะฮะ120 องศาท่านว่านะครับลวด นะฮะฉนวนที่หุ้มลวดหม้อแปลงอันนั้นจะอายุยืนไหมครับ มันจะตามกันมาเป็นทอดๆเลยนะฮะท่านก็จะใช้งานได้ สั้นลงแล้วนะครับนะรวมถึงนะฮะค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน cap bank อันนี้แล้วแต่ว่าใครแรงมากแรงน้อยนะครับความรุนแรงนะครับถัดมานะครับเครื่องจักรและการผลิตนะครับเวลาที่มันมีปัญหาฮาร์มอนิกเนี่ยนะฮะคือต้องเรียนอย่างนี้ไม่ใช่ทุกเครื่องที่จะเจอนะฮะมันขึ้นอยู่กับเครื่องนั้นเนี่ยมันมีความอ่อนไหว ต่อความเพี้ยนมากน้อยแค่ไหนนะครับสิ่งที่เราเจอก็คือนะครับที่ผมเคยเจอก็คือ นะฮะ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะมีเครื่องฉีดพลาสติกอยู่ในโรงงาน นะครับและโรงงานกับสำนักงานเนี่ยห่างกันประมาณ100 เมตร นะห่างกันประมาณ100 เมตรแล้วใช้หม้อแปลงลูกเดียวกันเป็นโรงงานที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับเวลานะฮะเขาเดินเครื่องจักรเครื่องฉีดพลาสติกพร้อมกัน3ตัว นะครับพอดีคือแต่ละตัวก็จะสร้างฮาร์มอนิกขึ้นมาในระดับหนึ่งระดับหนึ่งนะครับเดินพร้อมกัน3ตัวนะครับ UPS ที่สำนักงานร้อง มันไม่น่าจะเกี่ยวกันเลยนะครับ โรงงานกับสำนักงานคนละตึกนะครับแต่ใช้ไฟร่วมที่หม้อแปลงร่วมลูกเดียวกันนะครับเวลาเครื่องจักรที่มันเดินแล้วส่งฮาร์มอนิกเข้ามาในระบบมากๆเนี่ยนะครับ คอมพิวเตอร์ในสำนักงานร้อง UPS พังเอาง่ายๆเลยทั้งที่คนละที่กันเลยนะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า มันส่งผลกระทบยังไงนะครับ นะครับ นอกจากนั้นนะครับเวลาที่มันเกิดนะครับ ไอ้ที่เราเรียกว่า resonance นะครับ มันก็จะสร้างแรงดันกระชากและกระแสกระชากส่งเข้าไปในระบบ นะครับเครื่องจักรท่านถ้าไม่มีตัวที่เป็นตัว surge suppressor นะครับก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้นะรวมถึงการสั่นและเสียหายทางกลสุดท้ายนะครับก็อาจจะรวมถึงการใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับส่วนไอ้ตรงนี้นะฮะเป็นเรื่องของ downtime นะครับ นะฮะเวลาที่ระบบท่านมีปัญหาฮาร์มอนิกเยอะๆนะครับนะฮะไอ้พวกอุปกรณ์ protection จะทำงานผิดพลาดนะฮะอุปกรณ์ protection ได้แก่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอย่างท่านใช้ ACB นะครับ ACB ท่านก็จะมีการ set up ว่าจะให้มันทิปที่กี่แอมป์ นะฮะจะให้ under voltage protection over voltage protection ที่กี่โวลต์นะมันตั้งได้ใช่ไหมฮะนะครับถ้านะฮะ แรงดันและกระแสที่มันทำงานอยู่นั้นนะครับ ไม่ใช่ 50 เฮิร์ตซ์เพียวๆนะก็ต้องเรียนอย่างนี้ก็คือวง ไอ ACB เองมันก็จะมีวงจรที่จะตรวจวัดตรวจจับว่าตอนนี้กระแสกี่แอมป์ตอนนี้แรงดันกี่โวลต์นะต้องเรียนว่ามันออกแบบสำหรับไฟ 50 เฮิร์ตซ์นะครับ นะแต่ถ้ามันเพี้ยนไปเยอะๆนะครับการตัดสินใจมันจะพลาดนะครับเราเคยเจอหลายๆที่นะฮะที่ ACB ทิปเอง นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเอา current probe วัดมาเนี่ยนะครับหรือเอา probe วัดกินกระแสประมาณ 200 แอมป์นะครับนะ ACB ในตัวนั้นมันปรับได้สูงสุด 800 นะครับตั้ง 250 แอมป์ นะกระแสโหลดจริงๆ 200 ตั้ง 250 มันไม่น่าจะทิปใช่ไหมฮะก็สมเหตุสมผลนะครับตั้ง 250 ทิป นะครับตั้ง 300 ก็ทิป ตั้งไป800ยังทิปเลยครับ นะเดี๋ยวมีหน้าตารูปคลื่นที่ว่านี้ให้ดูว่ามันทิปยังไงนะครับ นะ ถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความเสี่ยงนะครับนะฮะไอ้ตรงนี้ นะฮะไม่มีใครอยากให้เกิดนะฮะแต่ถ้าเกิดมาจ้าเอเกิดขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับก็คือพอมีความร้อนนะครับสะสมอะไรมาเรื่อยๆนะครับนะก็มีถึงนะฮะสายนำไฟฟ้านะครับลัดวงจรหม้อแปลงระเบิดอุปกรณ์เตือนภัยป้องกันผิดพลาดมีหมดนะครับ นะอันนี้นะครับก็เป็นช่วง intro ว่าเห็นว่าโอเคเวลามีปัญหามันส่งผลกระทบอะไรบ้างนะครับ